นักแสดงดังที่เจรจาโคตรเก่ง คนนั้นคือไรอันเรโนนั่นเอง ทุกคนรู้ไหมว่าในหนังเดดพูลภาคสองเนี่ย ตัวของไรอันเนี่ยไปทาบทามแมตต์เดมอนให้มาแสดงในเรื่องนี้ได้ครับ โดยแมตต์เดมอนเนี่ยจะรับบทเป็นตาลุงที่กำลังนั่งคุยกับคนอีกคนหนึ่งบนหลังรถนะครับ ซึ่งถ้าไม่บอกว่าเป็นแมตต์เดมอนเราไม่รู้นะ เพราะเขา makeup จนแบบ นี่มันมนุษย์ลุงชัดๆนะโดยที่แมตต์ได้มาแสดงในเรื่องนี้เพราะว่าไรอันไปเจอกับแมตต์ที่งานเลี้ยงแห่งหนึ่งครับ พอเจอกันเนี่ยไรอันก็พูดติดตลกว่านายอยากมาแสดงเรื่องเดดพูลสองไหม แล้วก็เขียนสัญญาโดยใช้กระดาษทิชชู่ครับ แล้วแมตต์ก็แบบ เฮ้ย เอาอย่างนี้เลยวะ เออตลกนะใช่ไหม ได้เดี๋ยวไปแสดงให้ นอกจากนั้นไรอันเนี่ยยังไปขอให้คริสอีแวนเนี่ยมาแสดงในเรื่องนี้ด้วย คือมันจะมีซีนซีนหนึ่งใช่ไหมที่เราเห็นว่าคริสอีแวนเนี่ยกำลังดูโทรศัพท์อยู่ ซึ่งที่ดูเนี่ยมันก็คือตอนที่ตัวของไรอันเนี่ยกำลังใช้โล่ของกัปตันอเมริกาต่อสู้กับศัตรูอยู่ ซึ่งการที่คุณคริสอีแวนโผล่มาในหนังเรื่องเนี่ย เพราะว่าคุณไรอันเนี่ยได้ข่าวว่าเดี๋ยวคุณคริสอีแวนเนี่ยจะแสดงหนังอยู่แถวๆกองถ่ายเดดพูลครับ ทีนี้ก็ message ไปหาคริสเลย คริสนายอยากแสดงเรื่องนี้ไหมคริสก็บอกโอเค แต่ฉันมีเวลาให้นายแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เลยออกมาเป็นคริสอีแวนที่เราเห็นในหนังครับ นอกจากนั้นเนี่ยไรอันยังไปทาบทามเพื่อนสนิทอย่างฮิวจ์แจ็คแมนมาแสดงในเรื่อง Free Guy ด้วยครับ มันจะมีฉากหนึ่งที่มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังบอกข้อมูลกับนางเอกอยู่ ซึ่งผู้ชายคนนั้นคือฮิวจ์แจ็คแมนที่เคยรับบทเป็นวูล์ฟเวอรีนนั่นเอง พอบอกข้อมูลเสร็จนะครับ โดนนางเอกยิงทิ้ง ดับอนาถเลยฮิวจ์แจ็คแมนเดอะร็อกก็เล่นใน Free Guy เช่นกันครับ โดยรับบทเป็นคนตัวใหญ่ที่เข้ามาปล้นธนาคาร แต่มีบทอนาถมาก ไม่ถึงนาทีโดนไรอันเรโนที่เป็นตัวเอกยิงทิ้งครับ จริงๆแล้วมันก็มีเหตุการณ์สุดฮาอีกเพียบเลยนะครับ แต่เอาไว้เท่านี้ก่อน ใครคิดว่ามีอะไรฮากว่านี้นะครับ ก็มาคุยกันใต้คอมเมนต์ได้ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง Otabest ด้วยนะ ขอบคุณครับ